เอา แน่มาเสืออยู่
ต้องได้เด้อร้านเคยขายอยู่
แม่นบ่
ได้บ่
เข่ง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  ฟังตอนนี้เฮาสิพนันกับอลิตาเนาะ
เจ็ดสิบพัน
ถ้าถ้าสัตว์บ่แตกเฮาสิเป็นคนเสียเงินเนาะ
ถ้าแตก
แต่ว่าถ้าแตกอลิตาต้องเป็นคนเสียเงิน
แต่ก็เป็นของเจ้าเออเอา
แล้วก็เอาเต็มๆเนี่ยเต็มๆเลย
เย็นข้าว
นี่
เอฟ ซี นะ Bao souk ไอ้เด้อ
อ้ายมาแต่ลัดได้อ้าย
ฮะ
มาแต่ลัดได้
เทนเนสซี
สบายดีพี่น้อง
ครับ
สบายดีสวัสดี เอฟ ซี สุขูสุคนสบายดียามแลงเนาะ
สบายดีเด้อพี่น้อง
สวัสดี
สบายดีสบายดีบ่าวสากล
สบายดีพี่น้อง
สบายดีตอนเด็กที่ว่าไม่สบายตัวเอง
บ้าสกุลสบายดีหวานเจี๊ยบเลย
มื้อนี้เฮาสิพากันไปสัตว์ปุ่มเป่าเนาะพี่น้องเนาะ
สัตว์
อ่าเขาเอิ้นปลาลูกโป่งวะฝั่งไทย
ปลา โป่ง
ฝั่งไทยเอิ้นปลาลูกโป่งเนาะเพราะว่ามื้ออื่นเช้าเฮาสิกลับบ้าน
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาดิม
นะพี่น้อง สบายดีทางเด้อ
ซ้าย
เดี๋ยวซ้ายรีสอร์ท
มื้ออื่นบ่าวสุกสิกลับบ้านนะก็เลยว่า
อยู่บ้านไหนเนี่ย
สัตว์ปุ่มเป่าก่อนเนาะมื้อนี้เพราะว่าเขาเจ้าจัดงานอันเตรียมต้อนรับบุญทรงเฮือปากเซ่เนาะพี่น้องวันที่
จัดล่วงหน้าเป็นเดือนเนาะ
แม่นวันที่เศร้าแปดหาวันที่สามสิบเนาะ
สิรู้ไอ้เนาะ
แต่ว่าเขาเจ้าเฮ็ดลูกปลาโป่งหรือว่าลินกิจกรรมหันแต่ว่าเขาเอาเอียงเคิร์นเอียงว่าอันนี้ฮะ
งานคืองานกาศาสตร์
เลยแต่อันนั้น
บ่แบบเคิร์นมา
เออ
ชื่อว่าจังได
กำไร
แบบเกมแบบนั้นนะพี่น้องเขาจัดตั้งแต่ต้นเดือน
แบบจอ
ตุลาหาเดือนอันนั้นปูเนาะ
เออกิจกรรมแนวอยู่หน้างานกาศาสตร์นะ
แม่นเขาเตรียมไว้
เปิดบ่อย
มื้อนี้เฮาเลยสิว่าไปทดลองซีมือเฮาเนาะเพราะว่าปีก่อนเฮาไปละรางวัลอันนั้น
ปีกาย
ปีกาย ปีกายไปละรางวัลอะไรบักหลายๆพี่น้องจนพ่อค้าแม่ค้าไล่หนี้เนาะปีนี้เฮาเลยสิลองไปก่อนเพราะว่าบ่ทันได้ไปจักเทื่อ
เอาตุ๊กตาจักสามตัวเด้อเสียมือให้หลาน
เอามายังว่าตุ๊กตา
เสียมือให้หลาน
อ๋อโอเค
เดี๋ยวลงนี่บ่าวดิม
ซื้อเลยพี่
ซื้อเลย
ซื้อไปเลยเลย
ไปเนาะพี่น้องไปเจอกันอยู่งานมื้อนี้ไอ้เพิงก็สิไปอาริตาก็สิไปเนาะไปนำกันหลายคนบาดีมวาซิโซซีมือของของเป็ด
มื้อนี้สิพาไปเอาเป็ดพี่น้องพา Bao souk ไปเอาเป็ดมาเลี้ยงทีมงานผู้ที่ปีกเลย
โอ้ย ใหญ่ได้ไรบ่ได้จักตัว
โอ้ยมื้อวานนี่ไปคลองเลยซองโต
เบ้านี่บ้านนี่บ่นี่
ลงทุนมีแต่ซาพันกีบ
อืม
สามพันสิได้สามบ่วงเลยยี่สิบบาท
เออ อืม
เออบ่แม่นยี่สิบเด้อเว้ย
สี่สิบ
สี่สิบบาทบ่สี่สิบบาทเนาะ
สามพัน
สี่สิบ
สี่สิบบาทแต่เป็ดสองตัวคุ้มแล้ว
คักเนาะ
อืมคักแท้
คักแท้
พอโลบ่พอโลบ่
พากันมากินหมูกระทะพี่น้องมึงหนึ่งนี่
ไปเลยไปเลย
บ่เป็ดนั่นพ่อโลบ่ว่าจะถามว่าไก่บ่
พาโลโอเป็ดพาโลบ่
เป็ดบ่เป็ดนั่นพ่อกิโลบ่พ่อหนึ่งกิโลนะ
ได้มาโลหนึ่งเป็ด
ว่าแบบโล
นั่งรถพี่ต่อไปเนาะเหมือน
เป็ดหนาเดียวเออเป็ดเดียว
นี่ตอนนี้เขาก็มาจอดรถไว้อยู่ที่แคมทางเนาะโอ้เผิงอากอยกับอาริตะกะมาได้นี่
เฮ้ย
ไปอีดอก
มันบอกไก่ทางเขาเขาบอกเสีย
ไปอีดอก
ทางเขาไป
เฮ็ดคือเมานี่บ่าวสากลเฮ็ดคือเมาโอ้เป็นยังบ่าวดิม
บ่ยินบ่เสียงเพลง
โอ้เสียงเพลง
เอาบ่พอด
โอ้จะไปเอาอะไรจ้ะ
สบายดีนะตี้
เอาเจ้าถ่ายคลิปบ่นี่
นี่เด้
สบายดีสบายดีเพิ่งอากอยเด้อมื้อนี้บ่าวสุกมาถ่ายคลิปหยังนี่ฮะ
สิมาล่าอันนั้นของขวัญบักปุ่มเปา
ล่าล่าเป็ด
ล่าเป็ด
ข่อยบ่เสียนเป็ดแต่ว่าข่อยเสียบักปุ่มเปาสัตว์บักปุ่มเปา
นี่เสียนเป็ดนี่เจ้าเห็นแล้ว
นับคนในนับเพิ่งถือผู้ละโตละหนึ่งสอง
ถือผู้ละโตเลยบ่
ถือผู้ละโตอย่าง
เฮามีมาสอง สี่ หก เจ็ดคนเอาเป็ดให้มันได้เจ็ดโตเด้อ
สมทบห้าสิบพัน
ขอบใจพี่ต่อ
สบายดีอิ่มบ่หมูกระทะ
เดี๋ยวคนเดียว
อิ่มแล้วบ่มื้อนี้เบิ่งเบิ่งทองเจ้า
โคตรนะ
เจ้ากินชาอลิตาก็ลงแล้ว
กินอะไรบ่สิกิน
อลิตาได้เบิ่งเออได้อยู่ให้เจ้าตัวอีได้เจ้าเมื่อเลี้ยงเขาพ่อแม่ให้มันใหญ่
เจ้าได้เงินจะเสียอย่าง
เลี้ยงเขาพ่อแม่ให้มันใหญ่อันนี้ก็คือว่ามื้อนี้
มื้อนี้
อลิตาได้ไปกินอาหารญี่ปุ่นเออเพิ่นว่ากินน้อยเดียวก็เลี่ยนบ่ใช่ว่าจะมักไปว่าซูชิบ่
คนหักกัน
แล้วก็ยังอีกโอ้ยบักบ่มีแฟนเอ้ยมีมีแต่เก็บไว้มีแต่เก็บไว้บ่อยากเปิดตู้
เก็บแฟนเก็บ
เป็นแฟนเก็บของบอดี้มันเจ็บได้ทุกคนอย่าไปเป็นก็อย่า
จะว่าบางนึงนี่จะคือเอามีดปาดคอแล้วโลด
โอ้ย
บักบ่มีแฟน
มันมีสาวพลอย
อุ้ยยังเอาแต่ปาก
อย่าว่าจะหน่อยเขาชูว่ามันมีแฟน
ไปพี่น้องไปหาล่ะ
เฮ้ยเงินได้มีบ่
มี
ไปไปกดก่อน
บ่กดก็ได้เขามี คิว อาร์ โค้ดอยู่
บ่นะมันบ่ขาด
คนยกไม้อยู่
ไอซิลินมักไก่
ยืมเงินไอ้ซุป
ตอนนี้นะเวลา <laughs> พอบ่มีแล้วบ่ได้เอามาเลยนะนี่ตอนนี้เวลาสิฮอดเที่ยงคืนน่ะแบบคนยังหลายอยู่เนาะ
อลิตากระเจรถล็อก
ไปพี่น้องบ่ได้มีเฟ้งเฮาก็สิบ่ได้ถ่ายเด้อ อาหารได้บ่ดิม
โอ้ลายดีเบ็ด
โอ้
ของเบ็ดมาซะ
ปลา ของเป็ดก่อนมาเนี่ย ล่ำเบิ้งล่ำเบิ้งของแท้ จะคิดว่ามันสิได้อยู่บ่
ได้
โอ้
ลองลองมาในสามตัวให้
เฮ็ดจังไดเฮ็ดได้นี่หรอ
เอาเอารอบรถพี่น้อง
จะได้อยู่ว่าบาดีมนี่ อันแรกมาเพิ่งเขาไม่ได้เฮดจังซั่นเขาไปยืนพี
อ่าไว้เปิดถึงเด็กก็ได้ อ่า เอาสามบ่วงรอบเลิกสร้างพันกีบเนาะเพิ่นเอาไปแล้วสิบพันตัวแล้วพอดีอ่า
โอ้
รอบเลิก รอบเลิกยุ่นง่ายอยู่หรอกเป็นอยากรอดเลยอ่า อ๋อยังไปหาเบิ่งไกลๆเลยโอ้ยรอบเลิกเป็นแต่สีมือ นี่ อ่า อ่า
ยัง
ยังบ่
เอาไหมเอาไหม
รอบเลิกเลิกสีแต่สีมือว่าอ้าวยุ่งแม่น
แล้วอะไรเป็น
เออ เออ
เอาตัวนี้เอาตัวนี้เอาตัวนั้นตัวนั้นตัวดำมาตัวดำมา
เอา แม่นาเสืออยู่ แม่นาม่วงเสืออยู่เนาะ เออแม่นาม่วงเสืออยู่
เจ้าข้าตัวจ้อยแต่
กินไปก่อนเจ้เอาไปบำรุงเอาอะไรต่อมา
โอ้ยตัวน้อยตัวใหญ่ก็เอาวัตะไล เนาะ
รูปแล้ว เอาเองเอาเอง
แม่นาม่วงมันก็ตัวหัวอาหารมาอยากกินเหยื่อแห้งเลยดิเออเลิกแล้ว เพิ่นว่าแต่เหยื่อกินหนาสิพ่อมเลยฮึบโอ้ยเกือบไปสร้างบ้านเกือบสองตัวไปพี่น้องเออสร้างบ้านเกือบสองตัวไปเลยเนาะ
เอาไว้เอาไว้อีก
เอาพอดีนะเออพอดีสองสุดเออพอดีสองสุดพอดีเลย อ่าหลังๆเออเอาเป็ดก่อนเออ อ่า
บอส
พอดีสองสุดเออ
จะกระไรมาดีสิ
ผมแม่เมื่อกี้นี่มันมาแต่หัวอาหารมันเนี่ย เออ
เรียบร้อย
โอ้ย
เอามาดูกันพี่น้องเขา เออ เออรอบรอบเป็ดมันมาเห็นพวกมาแต่เหยื่อมาสัตว์สวบเลยอ่าสุกตับเลยอะไรครับว้า โอ้ยเขาไปจนไหลเห็นสีมือ ไปว่าต้องเห็นแต่ละสีมือเออที่จอดเออจ้า เอารอบต้องเลิกพี่เราเข้า เอาเป็ดรอบเลิกโอ้ยพี่แต่เป็นเป็นพี่เราเข้า เอาตักไก่หาเกิดบอดี้รอบเลิก อ่ะรอบลึกเอาง่ายอยู่หรอกเอ้าจับเอาเลยโอ้ยสมบูรณ์สมพี่เดี๋ยวสิโอ้ยเพิ่นนักโตเพิ่นเพิ่นนักโตเพิ่นเพิ่นยังบ่ได้เพิ่นกินกินอาหารหลายๆดอกโอ้ยพี่ข้างก็สั่นเนาะแดนอันตั้นโยสั่นเออสำรวจเป็ดน้ำพุ่นเลยเนาะสีดมันหันอันตั้นอยู่โอ้ย
เกลือเขาวะแน่
ซ้ำนกเจ้า
อ่าอ่าบ่เอ๊ะสมัยยังยานทั้งสองตัวเลยนะเออ
พ่อวะนี่พ่อวะ
เออไปไปซัดกุ้มเป้าก่อน
เอารอบลึกพี่น้องเพิ่นเอาไปแล้วเออตัวที่สิบสี่ไปแล้วเอาเข้าใจเนาะเอาเราพ่อได้ซื้อหัวอาหารไปกินอีกมื้อเออก็สิอีแต่พี่พี่เด้เนาะเอาอ่าขออนุญาตพัดล็อกยับไปด้วยเออ
ไปพี่น้องเลี้ยวเฮาสิไปซัดบักกุ้มเป้าเนาะบัดนี้
ทีมงาน พวกพวกใต้เพิ่นมาเอาไปเพิ่นไว้แล้วเพิ่นสั่นมาเอามาอีกเพิ่นเนาะ
บาดีมได้เป็ดไปแดดโตหนึง
เอาลุ้นน้ำกันพี่น้องเฮาอ่า
เฮ็ดเมนูหยังได้เนี่ย อยู่ลาวก็สิมีจังซี่เด้อบ่เคย
เอา เอาไปเลี้ยงกินบุญทรงเรือ
อยู่ประเทศไทยมีอยู่บ่จักซี่
บ่
ไม่มีถอยเลย
ข่อยก็เพิ่งเคยเห็นหากะปีมีเท่านี้แหละเนาะ
เอาเรื่องไหนเราเฮาเนาะ
ก็เห็นอยู่ลาวปีกายน่ะ
เชี่ยวถูกลูกเนาะ
คือสิได้
เออ
บ่
พักผ่อนเพิ่นอะไร
บาดีมได้โตหนึงเนาะแต่ว่าโตน้อย
เออ ทุกคนโอ้ยเพิ่นเมื่อยเลยเขาอยากนอนแล้วสั่น
คิดว่าเขา
บัดนี้เฮาสิไป
อ่า
ซัดบักกุมเป้าพี่น้อง
เออเขาอยากกินเหยื่อแล้วเด้อสิ
ปลาดุกโป่งแล้วล่ะ
โอ้ยมานั่งเสือเด้เนาะ
กินกระแลมนะเว้ย
บัดนี้เฮาสิไปเอาบักกุมเป้าแท้เนาะพี่น้อง
ใส่ลงเปล่าวะ
ลูกโป่ง
อันนี้วะเต้านี่บ่
เอาอยู่นี่บ่
เด้มีตุ๊กตางามอยู่ได้นี่แล้วปีดอะไรนี่
เอาอันนี้ก็ได้ เอา
อากอยบอสันเอาปงเปาเออตุ๊กตาให้อาริตาเนี่ยบ่
เอาให้ละ
เออ
ฮะ
อลิตามีเท่าไหร่หนึ่ง
มีสิบห้าพัน
สามสามสามดอกจักบาท
โอเคนะ ตัวนี้หาพันคือกันบ่ตุ๊กตาหน่อยตัวนี้
อันใหญ่อันเดียว
อันนี้เศร้า
ตัวนี้เศร้าพันบ่
เป็นการ
หาพันได้ยังแน่นี่หาพันได้ยังแน่โอ้น้ำแถวนี้เนาะ
ได้จักลูกนี่สิบสองลูก
สมบี้ก็หาบ่ สมบี้ก็หาบ่
สิบบ้าน
สามดอกห้าบ่
อันนี้สามสิบเหรอ
เอาตัวหาก่อนเอาตัวหาก่อนบาทหนึ่งสิล่องก่อนเพื่อมันถือว่าถือโอ้โง่ดิ
โอ้ยอีกวันหนึ่งเนาะ
ว้า
เอา
เออ
ลองลองลอง
ลองจะได้
ทั้งคู่
ลอง
มัน
ห้าพันเลยเด้อ
จะได้บ่ถือซะ
มันทำไมดับ
อันดับซื่อๆเขาเป็นยังไง
ไอ้ไอ้สัตว์แทง
อ๋อยกเลิกเลยเด้อตราเอาเป็นตัวใหม่เลย
อืมเขามาจากเหรอ
ของข่อยเป็นตัวใหม่เลยเด้อบางอย่างบ่ถือ
สาม
ถือว่าสามลูกวะฮะ
ทำไมแรงจัง
โอ้คือแม่นจังเลยอ่ะ
เอาอีกเอาเอาอีกเอามา
สัตว์ไปสัตว์มาไปสิเสียบแขนคนเหนียวอีกแล้วเนาะ
มันยิ่งตัวนึงนะครับ อืม
มึงอะไรกินนะ
เนี่
เออ
ย
ยิงสิหัว
เนี่ย
แล้วแค่ ถ้าข่าวแกเนี่ยเออเขาจะมายิ่งโรงเรียนอย่างเงี้ย
เอาสามดอก
ฮะ
เอาสามสิบพัน
เอาสามสิบพัน
อัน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 นี้จักพัน
ที่ถือว่าแหละ
สามลูกห้าสิบพัน
ของข่อยสิบพันเนาะตัวใดสามลูกห้าสิบพันตัวนี้
เอาไปสุดท้ายไป
อาใจ
เอา
สามดอก
จะอยากเอาเท่าไหร่ขอเชียร์ให้เมื่อกี้แต่เพราะสามลูก
คอยเสียเอาหมูเด้อ
ของข่อยยังคิดแต่ยังคิดพันเด้อตัวนี้แล้วจะเอาหมู
เท่าไหร่นี่
ห้าสิบพัน
โอ้
ห้าสิบเท่าไหร่นี่
โอ้
เอาเลยวะ
เออเอา
เอามาทุกรอบ
เพราะว่าบ่แม่นเงินข่อย
อุ้ย
เงินพี่ต่อ
สิได้บ่หมู
เป็นเงินพี่ต่อเนาะ
เอางานนี่จะอะไรให้พี่โตได้บ่เนาะบ่าวสุโอ้
เอาดีเออ
อีกลูกนึงอีกลูกนึงอีกลูกนึง
ใจเย็นดิ
เลี่ยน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 ก่อนเลี่ยนก่อนบอกเขาให้เขาเลี่ยนก่อน
ฮะ
เขาใส่ดูก่อน
จะไปเลี้ยงเฮีย
เดี๋ยวจะไปเจริญ
อีกลูกนึงเด้อคอยต้องได้เด้อร้านคอยถ่ายอยู่
แอนบอก
ไหนบ่
แห้งแห้งแข็งแข็ง
โอ้เอาหมูมา
ไม่สุกทำมาลงทุนกัน
ฮะเอาขึ้นมาให้แล้วอีกสิบพัน
เอาถุงมาข่าง
เอาถุงมาขาย
มา
เฮ้ยหลานผมได้หมูแล้ว
ตะเพง
น่ารักมาก
มาลงทุนกัน
เดี๋ยวจะไร
ข้าเจ้าสัตว์ถือเขาทีจ่ายค่ะตุ๊กตาใหญ่แต่ค่ะเจ้าสัตว์ผิดเจ้าจ่ายเอง
โอ้มันจิบมันจิบแม่โคตร
บ่โตหา
เอาขึ้นมาให้แล้วอีกสิบพันยังเป็นอะไรอยู่
โตหาสิบพันไป
เพราะว่าตุ้ยจะเอาว่าเอาพันนะ
จักพันกี่พัน
สิบพันผมยืม
บ่สิบพันมาเลย
ห้าพัน
โตหาไหนเนี่ย
สามสิบ
คุ้มอยู่ไหน
คุ้ม
ตัวนี้มันเป็นตะเพงกันอยู่ไทยประมาณร้อยใบหมดเลยเนาะร้อยใบบาทสองร้อยหมดจ้ะ
ตัวสิบพันก็กว่าที่จะ
ไอ้ตุ้ยซิโร่เอา
เอาเอ็ดดี
เอาว่าไงตุ้ยเออ
เบอร์ขอนั่นเลย
เอออีก
โอ้ย
เป็นยังว่าสนิทกับโบแตก
ลูกอะไรบางหนึ่งเนี่ย
เอาก็คือกัน
โอ้หาพัน
เอาอีกเด้ออีกเด้อ
เอาเลยนี่ข่อยเด้อมา
บาดีเมื่อนี่
เอาบาดี
พันลูกจะพันนี่
สิบพันไหนนี่
สิบพันแต่ยังแน่แล้ววะ
สิบพันมาเนี่ยเอาตัวนี้เอาตัวนี้
เอาเบี้ยบ่
มันมา
คนแตกเหี้ยเจ็ดพันหนึ่ง
แม่นบ่
ไก่อยู่บนได้ปะ
เจ็ด
เจ็ด
ไปล่าไปล่าตุ๊กตาแต่ละหาน
ไปลองตุ๊กตาไหมก็
ไม่ได้เลยบาดีมเอาเยี่ยงกันนะนะกันเก่งกันเยี่ยงกันนะ
เอาแล้วเอาตัวนี้เอาตัวนี้
เอาเยี่ยงกันแน่เอ้ยเอาแม่ขอท่าจะลูกพี่ฝากนะ
จะได้บ่ไรนะ
เอานะ
โอ้ยลูกมึงอะไร
มึงบ่ไรเบี้ยคน
เบียร์ตะกวนเอา
โอ้ แน่นอนไร แต่คนแมนๆเนาะ
ได้ยังไง
สุกวันไหนร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่เลย
ไปเขาบอกว่ามาหุ่นกัน
รีบอก
เออเขาอยากได้อ้าวเขาสมมติว่าตุ๊กตาโตแสนคันสมมติเจ้าสัตว์บ่ได้แล้วเจ้าจ่ายคันเจ้าสัตว์ได้เขาสิจ่าย
ไม่อ่านให้
เบิ่งหน้าเราแบบ เออปานใดสู้สิไป
เขาได้เริ่มหนาเสียแล้วเด้อ
ไปเบิ่งตุ๊กตาหาอื่นนะ
อ่ามันถือ
ได้
ก็แหละห้องก่อนพี่น้องตอนนี้เฮาสิพนันกับอริตะเนาะ
เจ็ดสิบพัน
ถ้าถ้าสัตว์บ่แตกเฮาสิเป็นคนเสียเงินเนาะ
ถ้าแตก
แต่ว่าถ้าแตกอริตะต้องเป็นคนเสียเงิน
แต่ก็เป็นของเจ้าเออเอา
ดีบ่
อี
เอามีแต่ใดกับใด
แบบว่า
โอนได้โอนได้แล้วอ่ะ
โอ้สั้นให้บัดนี้
รสชาติกับร้านกี่เพื่อน
ลองหาพันก่อนบ่ได้บ่วะลองหาพันก่อน
ลองก็เอาเงินจ่ายก่อน
ลอง
ล่องคอล่องคอ
เลิกแล้วเนาะ
เอาเลยเลยนะ
ล่องคอจากก่อน
บ่แหละค่ะสมมติว่าเจ้าเห็น
เดี่ยงดูดีๆที่ว่าตัวดีๆเอาตัวแหลมน้ำแหลมน้ำเดือม
แหลมอยู่นี่ครับมันถึงมันก็
เบียร์
ได้เบี้ยแล้วพ่อ
ของแท้
มันใจก็เอาเลย
เจ็ดสิบเนาะ
เออ
เจ็ดสิบเลยเด้อ
แม่แม่ได้ได้
โอ้แตกเลยหมอ
ก็แกกันอยู่
ได้แล้ว
อยู่ล่างเราบอกกันมาไล่
เออ
ไปดิ
จ่ายเองจ่ายเอง
ทำได้ไงอ่ะ
จ่ายเองจ่ายเอง
จะจะตั้งใจพูดมึงนี่
มันเห็นมันเห็น
มันบ้าพูดจะสู้
ไอ้ไม่ได้เอายังไม่ได้เจ้า
จ่ายเองจ่ายเอง
มาแค่สู้ฝ่าพูด
เอาเลยบ่
ร้านไหมบ่วะ
ร้านไหนเลยสิถึงร้านนี้มาแล้ว
โอ้ยให้อายสัตว์แล้วก็แล้วเลย
อะไรเรื่องเด้ออะไรเรื่องเด้อ
จังได้เจ้า
ได้เลย
บอกอันนี้ก็เข้าเส้นเลยสัตว์นี่แม่เจ้ากะเอาตุ๊กตาไปให้แฟน
เอาดีเนาะ
มีเว้ย
แท้ได้มันแท้ได้
เอาได้ไหม
มันยาเทลิซื้อ
เออมา
มีว่าสาวหน่อยต้องหนัก
มันเนี่ยแท้แล้วมันเนี่ย
บ่มี
เอาแท้แล้วมันเนี่ยต้องได้แล้วปะจะโก้ได้จำนวนเมื่อปะ
บ่มีสาวหน่อยต้องหนักเนาะ
ซัก
เออเขามีชนะต้องน้ำที่ขัก
เลย
มาตกเนี่ยมันสีน้ำตก
แสนสองแสน
เออเขาจะต้องมีตู้
เข้ามาเจอก็ว่าหมดเนาะ
ไปไปหาพนันจะดีมันจังม่วน
เรียบร้อยแล้ววะนี่
เอาเลยบ่หัน
ลบลบไก่ใช่ปะ
นี่นะนี่นี่มันนอนอยู่นี่นี่
เอาตัวไหนเอาหาน
เอาไปอยู่มันเฮ็ดจังโอ้
หานมันโดข้อไปเรื่อย
ไล่มาเลยไล่มันอยู่ไก่เนี่ย
เฮ้ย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 มีเรื่องแล้ว
เฮ้ยแล้วไล่มากันเพิ่งเพิ่ง
จะอะไรไอ้ที่
แล้วมันเก็บมึงเห็นมันในคลิปมันลบ
ว่าขนาดอ่ะนี่แล้วข่าวเศร้าให้มืออื่น
เอาเบิ้งบาดีม
มันก็มาไก่ใช่
มันโดข้อโลก
มันไก่
สัตว์บ่ให้เสียบเนาะเฮ็ดจะได้ก็ได้บ่ให้มันเสียบตัวนี้
ตามแล้วก็ตกลง
เท่าไหร่นี่
สิบพัน
เบิ้งมีอยู่
เสียบ
เด้อเด้อเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อขอยโยนจะสิก็ได้แต่ว่า
เดี๋ยวจะได้อะไรนะเสียบกูว่าจะเจ็บท้องแล้วอ่ะดิสัตว์จะได้ก็เสียบ
มันเนี่ยอะไรวะ
เอาเบิ่งมาเพิ่ง
บานลูกโป่งสัตว์จังได๋ก็บ่ได้
สัตว์กดมันไปสัตว์กดมันไป
เอาเลยบ่
โอ้แบบนี้ก็เสียบ
เสียไปแล้วแต่มันหนักเนาะ
เจ้าก็เฮ็ดโพดดอกอันนี้ไพ่สลัดแห้งเลยเว้ย
เจ็บจุ๊บเจ็บจุ๊บ
เอามาเขาลองอันหนึ่งมา
อย่าลองเลย
อยากลอง
วงการนี้มันออกยาก
เอาไปลองไปลองอ่ะว่าเขาต้อง
ว่าอยากสอนอยากมาสนุก
อ้าว
เศร้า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 
กาว
พอแล้วพอแล้วจ่าย
พอพอ
จ่ายไปแล้ว
ของข่อยสองลูกเลย
แล้วอะไรมากเลยโอ้แล้ว
ก็ยังว่าเรากินเงินง่ายแห้ง
กินเงินง่ายอีหลีอันนี้ง่ายเฮ้
เนาะ
ง่ายเฮ้
ง่าย
บอกแล้วเห็นให้เบิ่งกันแล้วเห็นแนวใด
เบิ่งเห็นเบิ่งเห็น
เบิ่งเบิ่งได้เห็นซุปเบิ่งได้เห็น
เอ้า
อะไรมา
หมุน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 
หมุนเลยโอ้โห
แม่นขนาด
อ่ะ
ลองเบิ่งบาดเนี่ย
หมูเลยอะโลกแตกกันดีเว้ยตัวนี้
อีหลีจังได๋มันจะเสียบ
ยืมของเรานี่เป็นยิงบุกเบา
เออ
ยืมอะไร
เพิ่มกูนี่ตัวความแม่นี่
เปิ้ล
ไปยังบอกกลาง
เอายุ่นเขายังหมดเก่าสู
มึงเฮ็ดสั่งเลย
รีบเลย
เอ้ามึงเฮ็ดสั่งฮะ
เอ้า
โอ้คัก
เฮ้ยช่างว่ะ
มาสวัสดีพี่
ลองลอง
เอาสีมาพนันกับอริตาหอบซองเนาะบัดนี้
หอบสุดท้ายแสน
หอบสุดท้าย
เอาอันนี้ออกก็ได้เว้ย
เขาเสียเงินให้อริตาแล้วเบิ่งหนึ่งนี่เจ็ดสิบพันบัดนี้เขาเอาอันนั้นเอาเอา
โอเคโอเค
หนึ่งแสนกีบสามลูก
จับมาเบิ่งอ่ะปลา
เยี่ยมเด้อ
อริต้าชี้ได้แค่แล้ว
เฮานี่มีแต่ได้กับได้นะ
เฮ้ยแล้วแถมเลย
แล้วแถมเหรอ
แถมสี่ลูก
มาแถม
แม่นบ่
แล้วแถมสี่ลูก
แถมแต่ชันลินได้นี่
แม่นบ่คุณมาจะพลาด
แถมสี่ลูกแนวอย่าง
แถมคุณจะพ้องห่างเขาตัวนั้น
อย่าฝ่าอย่าฝ่าปลาเขาแข่งกันก่อนเขาแข่งกันก่อน
หน่อยเอามาใส่แล้วแล้วแถมไข่
มักบูน
ไข่แค่บ่
ไข่แข
เขื่อนยังไงก่อน
ตั้งใจสุก
โอ้ยขอบ่ยอมเสียเงินให้เจ้าดอก
มันคือมางงโลงมาเลยมาหลงตรงกว่าเนาะ
มา
เลยบอสแสนหนึ่งเหรอ
เอาเลย จะมาตื่นเต้นเดี๋ยวที่ตา
แปลว่า
ได้
ลิต้านี่มีแต่ได้กับ
แล้วว่าอยู่น้ำพอเด้อแค่
โอ้ยพ่อขาเอ้ย
จะไหว้พระกับพระไปอยู่ที่ดงหมดแล้วบ่ต้องไหว้ดอก
ปลาจะไปไต่ถั่วพวก
แสนหนึ่งแตกขาเนี่ยบอก
สู้ๆสุก
เอาเนาะว่าสุกสิไรได้บ่
เบี้ยอยู่ล้างรถมีอยู่
เอาลูกกุ้งให้น้องไส้เอากันเอาเต็มเต็มเนี่ยเต็มเต็มเนี่ย
หยุดมึงสิดีใจยังกูเสียเงินแสนหนึ่ง
เราเราเราซื้อแสนแปด
บ่าวเพิงเสียเงินโว้
เสียเงินแสนหนึ่งว่ะ
เออ
ได้ได้แต่ว่าเขาได้ได้เขาได้
จ่ายแล้วจ่ายแล้ว
กอดคอยยังบ่พ่อบ่ยังสิกอดแขอีกบ่
เออ
เอาไว้ก่อนเผื่อเครียดกับเจ้าเด็ก
เออเอา
ในที่สุดเขาก็แก้แค้นอริตะเสำเร็จเนาะ
เห็นบ่เจ้าไปจูทูบก็บ่ได้บักอันนี้มันเคยตาบย่างมาก่อน
เกี่ยวยังไง
เกี่ยวบ่มันก็เลยมาสั่นมาปุ่มเด้
มือนี้ก็ม่วนๆกันเนาะเอาอีกบ่บาตุ้ยพนันบ่
พ่อแรกพ่อแรกซุก
ขอซี่มือ
บ่แพ้บ่ถึง
บ่ได้คนไทยพนันกับลาวนี่เฮามีแต่ได้กับได้ได้
เออ
ลาวหันมีแต่คนเสีย
เออข่อยเสียข่อยก็บ่ได้เนาะแต่เก่าว่าคันข่อยได้ข่อยข่อยซัดได้จะเสียข่อยสิเอา
เออแต่ว่าอันนี้เราสัตว์ได้แล้วเฮาเอาเอง
เออนะโอ้เขาขอตกลงผิดเลยเฮ้ย
อะไรเขาบอกเขามีแต่ได้กับได้
เออกะโลอ่ะ
แถมมาได้ไหมสามดอกนี่นะ
ຫຼັງຈາກເຮົາສັດປະຄຸມເປົ້າແລ້ວເນາະເຮົາກໍມາແວະເອົາຂອງຝາກກັບອ້າຍເຄວິນອ້າຍເຄວິນລາວມາແຕ່ອາເມລິກາພີ່ນ້ອງ ລາວເອົາຂອງ ມາຝາກ
ເຮົາຊິແຊ່ ເຄື່ອງ ตัวเฮาไปสั่น
ເພິ່ນຊື້ເກີບມາໃຫ້ເນາະນີ້ດຽວເບິ່ງອ້າຍມາກ່ອນ
ສະບາຍດີ
ຍັງຍັງຍັງອ້າຍນີ້
ສະບາຍດີ เอฟ ซี นะບ່າວສຸກເອງເດີ້
ອ້າຍມາແຕ່ລັດໃດອ້າຍ
ຮະ
ມາແຕ່ລັດໃດ
ເທນເນສຊີ
ເທນເນສຊີ
ແມ່ນເນາະ
ໂອ້ເກີບງາມອີ່ຫຼີພີ່ນ້ອງເພິ່ນຊື້ມາຝາກມີເສື້ອນຳເນາະ
ໂອ້ຍອັນນ່າ
ສອງໂຕ
ອັນນ່າໄອຊີຈະຈົນລືມໄດ້ອັນນ່າ ໄດ້ນ້ຳຫອມຈົນລືມວ້າເທີ
ແມ່ນບໍ່ ເມົາແລ້ວບໍ່ນີ້ອ້າຍ
ບໍ່ບໍ່ໄດ້ເມົາຊຶມຊື່
ອ້າຍເພິ່ນມາແຕ່ຫຼິ້ນຮ້ານຢູ່ຝັ່ງລາວເນາະ
ໆແມ່ນມ່ວນຫຼາຍອ້າຍກໍດີໃຈແຮງ
ໂອ້ໄປຫຼິ້ນບ້ານນອກຢູ່ບໍ່
ຮະໄປໄປໄປ
ດຽວບັດມີໂອກາດໃຫ້ອ້າຍລາວໄປຫຼິ້ນເນາະ ເພາະວ່າ
ໄປເບິດ ດີໃຈເບິດໄດ້ມາຢ້ຽມ
หาแว่นั่งกินมาสู่
ได้มาต้องไปเที่ยววะนะได้มา
ไปเที่ยวเว้ย
พาไปเที่ยว
ไปแต่น้องๆพาไปเที่ยวอ้ายสิไปเบิดดอก
ไปพาไปเที่ยวไปทุกซอกทุกมุมเลยของปากเซ่เลย
มีแต่ทีมงานอยู่พี่
อืม
ฮักแพงกัน
เนาะพี่น้อง
แม่นฮักแพง
คลิปนี้เฮาก็สิเบิดเพียงส่ำนี้แหละเด้อพี่น้องเอ้ย
อยู่นะเป็นผู้
สัตว์ปกคุมเป่าประมาณหลายบ่าวดีมว่าเสียจะได้ก่อนคลิปหน้าว่าเสียจะได้
คลิปหน้านี่คือสีอะไรเนาะทุกคนเขามีคอนเทนต์
เออ
แม่นแม่นแม่นเบิ่งอยู่
คอยแบบว่า
เห็นเจ้าอยู่
สิไปซื้อเบียร์นี่สิบ่ไปซื้อเนาะใส่ Bao souk ไปซื้อไปซัดปุงเป่า
ไปสัตว์ปุงเป่าเอา
เพอไปซื้อเบียร์ราคามันสิแพงเนาะแต่ว่าไปซัดปุงเป่าเอานี่เจ็ดพันกีบเท่าไหร่เบียร์เหล้าแก้วหนึง
แม่น
แต่ว่าเฮาต้องมั่นใจในฝีมือเฮาเนาะ
แม่นเพราะว่าก็มั่นใจในฝีมือ Bao souk เดี๋ยวเขาเห็นฝีมือเพิ่นมื้อนี้สุดยอด
คักอีหลีเนาะ
เสียครับ
หาเสียอีกแล้ว
เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าพ่อแม่พี่น้องบ๊ายบาย
บ๊ายบาย